เพียงเกิดมาอย่าแค่ว่าได้มาเกิด เพียงมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าพอง ยิ่งทะนงทั้งหลงตนจนลำพอง ไม่เคยมองตรองให้ดีถึงที่มา จงเร่งสร้างความดีเข้าที่เถิด จะบังเกิดผลกรรมนำความหวัง ร้อยรสธรรมเก็บไว้เป็นพลัง หากพลาดพลั้งตั้งสติตรีตรองความ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ห้าคำที่ไม่ควรพูดมีแต่บั่นทอนกำลังใจ ยิ่งพูดบ่อยเท่าไหร่ชีวิตก็ยิ่งแย่ลง ท่านผู้ฟังครับ ในเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยกับการใช้ชีวิต ไม่อยากที่จะต้องเผชิญกับปัญหาที่มันได้ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หวาดไม่ไหว ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะชอบที่จะให้กำลังใจตนเอง แต่ทว่าก็มีอีกหลายต่อหลายคนที่ชอบซ้ำเติมความรู้สึกของตนเอง และถ้าหากว่าเราจะคิดว่าต้นทุนชีวิตของเรานั้นก็มีน้อยกว่าคนอื่น เกิดมาก็มีไม่เท่ากับคนอื่น หรือหากแม้จะเชื่อว่าตัวเรานั้นก็เลือกเกิดไม่ได้ แต่ก็ขอให้ได้เชื่อเถอะครับว่าตัวของเรานี่แหละครับ ที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางความเป็นไปในชีวิตของตัวเราเอง และเมื่อเราได้รู้ตัวว่าต้นทุนในชีวิตของเราน้อย มีไม่มาก มีไม่เท่ากับคนอื่น เราก็ไม่ควรที่จะหันมาซ้ำเติมชีวิตของตนเอง หรือจะไปโทษให้เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตเสียทีเดียว หรือจะไปโทษให้มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม หรือไปโทษให้มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม แล้วก็ยอมแพ้กับโชคชะตาในที่สุด เมื่อเป็นเช่นนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้เลยครับ ก็ในเมื่อเราอยากจะมี อยากที่จะดีให้ได้ เราก็จะต้องมีความพยายามให้มากกว่าเขาหลายๆเท่าครับ ก็เข้าใจดีว่าชื่อว่าความเหนื่อยนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนก็คงจะไม่อยากเจอกัน แต่เมื่อตัวของเราเองนั้นได้ตั้งเป้าหมายสักอย่างหนึ่งไว้ในชีวิต ในบางทีนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ครับ ก็เพราะเพื่อที่เราจะได้มีทุกอย่างอย่างที่หวัง เราก็จำเป็นที่จะต้องยอมเหนื่อยกับมันสักหน่อย วันนี้ผมก็จึงขอมานำเสนอห้าคำพูดที่เราไม่ควรจะพูดออกมาบ่อยๆ เพราะเป็นคำพูดที่ตัดทอนกำลังใจของตนเอง ยิ่งพูดชีวิตก็ยิ่งแย่ลง ก็ลองมาพิจารณาดูครับ ว่ามีคำพูดอะไรกันบ้าง ที่เราไม่ควรจะพูดบ่อยๆ และควรที่จะใช้คำพูดเช่นใด เพื่อที่จะทำให้ตนเองมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และก็มีด้วยกันห้าคำดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ก็คือคำว่าเหนื่อย ในลักษณะที่ว่าไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆก็บ่นว่าเหนื่อยไปเสียหมด หรือก็อาจจะเป็นสิ่งที่คิดไว้ว่าจะทำแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำ ก็บ่นว่ามันจะเหนื่อยหรือกลัวไปว่ามันจะเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ และเมื่อพอเราได้พูดคำว่าเหนื่อยออกมาแล้ว ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อร่างกายโดยตรง โดยความรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลีย บ่อยๆเข้าในท้ายที่สุดมันก็จะกลับกลายเป็นความขี้เกียจไปนั่นเองครับ คำที่สองก็คือคำว่าท้อ ก็เพราะเมื่อเราได้หลุดคำคำนี้ออกมาจากปากพร้อมกับอาการถอนหายใจแล้ว นั่นก็เป็นอาการที่แสดงให้ได้เห็นว่าเราก็กำลังจะถอดใจกับเรื่องบางเรื่องกับบางสิ่งบางอย่างแล้ว และเมื่อคำคำนี้มันได้ผุดขึ้นมา พลังทั้งมวลร่างกายและจิตใจ ก็จะถดถอยสูญสิ้นไปทั้งคู่ครับ คำที่สามก็คือคำว่ายาก และคำว่ายากนี่แหละครับก็ถือได้ว่าเป็นคำที่เด็ดขาดพอควร เพราะเมื่อเราได้พูดคำคำนี้ออกมาแล้ว ก็จะแสดงให้ได้เห็นว่าลึกๆในความรู้สึกของเรานั้นก็ไม่ได้อยากที่จะทำในสิ่งนั้นอย่างเด็ดขาด หากว่ามีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงได้ ก็จะหลีกหนีไปในทันที ทั้งเมื่อเราได้พูดคำว่ายากออกมานี้มันก็จะเป็นการบล็อกความสามารถเราไปโดยอัตโนมัติ ทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถจะทำได้ในทันทีครับ คำที่สามก็คือคำว่าขี้เกียจ การที่เราบ่นว่าขี้เกียจอยู่บ่อยๆ ในลักษณะที่จะผลัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะทำออกไปก่อนในตอนแรกๆนั้น เราก็อาจที่จะไม่ได้คิดจริงจังอะไรมากมาย แต่เมื่อเราได้พูดบ่อยเข้าทำบ่อยเข้า มันก็จะติดเป็นนิสัยเป็นที่สุดครับ ก็จึงไม่ควรที่แม้แต่จะไปพูดเล่นก็เพราะจะทำให้สร้างความไม่รับผิดชอบให้กับตนเองในที่สุดครับ และในคำที่ห้าก็คือคำว่าทำไม่ได้ และคำว่าทำไม่ได้นี่แหละครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคำหนึ่งที่มีความเด็ดขาดทางความรู้สึกที่ทำให้หมดกำลังใจคิดที่จะไม่อยากทำในทันที และคำว่าทำไม่ได้นี้ก็ยังเป็นการขับไล่ตนเองออกจากสิ่งที่จะทำหรือเป็นการปิดกั้นสิ่งที่จะเรียนรู้ ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่สามารถพัฒนาตนเองต่อไปได้ในที่สุดครับ และผมก็ขอนำเสนออีกห้าคำพูดที่เราควรจะพูดติดปากอยู่บ่อยๆ ก็รับรองได้ว่าชีวิตของท่านนั้นก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ และคำแรกในคำที่หนึ่งก็คือคำว่าฉันโชคดี การที่เราได้พูดได้บอกกับตนเองบ่อยๆว่าเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความโชคดีมากกว่าคนหลายๆคนในโลกนี้ ก็ขอให้เราได้พูดบ่อยๆให้พูดเป็นคำพูดติดปาก ยิ่งพูดก็จะยิ่งโชคดีครับ ก็ขอเรียนเลยครับว่าการที่เราพูดคำว่าโชคดีนั้น มันก็จะเป็นการดึงดูดความรู้สึกที่มันดีๆ ก็อย่างเช่นว่าฉันโชคดีที่มีแฟนดี ฉันโชคดีที่ทำงานดี ฉันโชคดีที่มีแฟนเป็นคนซื่อสัตย์ในทำนองนี้เป็นต้นครับ ก็เพราะว่ามันเป็นวิธีหนึ่งในการปรับทัศนะของตนเองให้เป็นผู้ที่มองโลกในแง่บวก ซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ความโชคดีนั้นก็จะวิ่งเข้าหาเราบ่อยขึ้น มันก็เหมือนกับกฎของแรงดึงดูด ก็เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรานั้น มันก็จะพยายามมองหาแต่เรื่องที่ทำให้เกิดโชคดี จึงรู้สึกว่าเราโชคดีอยู่เสมอ โดยที่เราไม่รู้ตัว ก็เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดี เราก็จะมองเห็นแต่เรื่องที่มันดีๆครับ เรื่องที่มันไม่ดี เราก็จะไม่เก็บมันมาใส่ใจให้มันเป็นทุกข์ ก็จึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลยครับ ว่าทำไมคนที่เขาโชคดีนั้น ก็จึงได้โชคดีอยู่บ่อยๆจนน่าอิจฉา ในส่วนของคนที่มักจะบอกกับตนเองว่าโชคไม่ดี โชคไม่ดี มันก็จะวิ่งวนเข้ามาหาอยู่ร่ำไป ก็เพราะเขามักที่จะมองหาข้อด้อยหรือข้อเสีย สิ่งที่ผิดพลาดเข้ามาซ้ำเติมตนเอง ก็จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าอับโชคอยู่แบบนั้นเสมอ จริงไหมล่ะครับ คำที่สองที่เราควรจะพูดกับตนเองบ่อยๆ กระทั่งควรที่จะพูดกับคนอื่นด้วยเช่นกัน ก็คือคำว่าขอบคุณ คำคำนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าเป็นคำสั้นๆ เป็นคำที่แสนธรรมดา แต่ทว่าในบางครั้งในบางจังหวะโอกาสนั้น มันก็กลับมีพลังมหาศาลอย่างที่สุด ก็เพราะคำว่าขอบคุณนี่แหละครับ ที่จะช่วยดึงดูดสิ่งที่มันดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไม่รู้จบ ก็ขอเพียงแค่เราได้แสดงความซาบซึ้งกับสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้นด้วยความจริงใจ และก็ขอให้เราได้กล่าวขอบคุณกับสิ่งนั้นอยู่เสมอ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือจะเป็นเรื่องที่ร้าย และการที่เราได้กล่าวขอบคุณให้กับเรื่องที่มันดีๆ ก็จะยิ่งทำให้เราได้รู้ถึงคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง และสิ่งที่ดีๆต่างๆ มันก็จะเกิดขึ้นตามมาอีกเรื่อยๆครับ คำพูดที่สามก็คือคำว่าฉันไม่เป็นอะไร และก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดที่เราควรจะพูดกับตนเองบ่อยๆครับ ในตอนที่เราท้อแท้เหนื่อยล้าหรือผิดหวังกับเรื่องใดนั้น ก็ควรที่จะบอกกับตนเองว่าเราก็ยังไหว เราก็ยังไม่ได้เป็นอะไร เรายังหายใจอยู่ ทำให้ตนเองมีความรู้สึกว่าเราก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ก็มีความเข้มแข็งไม่แพ้ใครในโลกนี้ เราก็เป็นคนที่เก่งที่มีความสามารถจะยืนหยัดด้วยตนเองได้เหมือนกับใครอีกหลายต่อหลายคนในโลกนี้ ก็อยากที่จะขอให้ได้เข้าใจไว้เช่นนี้ครับ ว่าคนเราแต่ละคน คนเราทุกคนนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีเรื่องที่เคยผิดพลาดเท่านั้นแหละครับ ไม่ใช่เพียงแค่เราคนเดียวหรอกครับ ที่จะสามารถผิดพลาดได้ แต่ถ้าว่าในตอนที่มันได้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้ว เราก็ควรที่จะให้โอกาสกับตนเอง ได้พูดออกมาว่าไม่เป็นอะไร ได้พูดออกมาว่าเรายังไหวด้วยเช่นกัน ก็เพราะถ้าเรานั้นก็ยังยึดติดกับข้อผิดพลาดที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว มัวแต่มาโทษตัวของเราเอง และก็จมอยู่กับความผิดพลาดแบบนั้นเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้ทำให้มีอะไรดีขึ้นมาหรอกครับ สู้เราปล่อยวาง และเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาตรงนั้น มันก็จะเป็นการดีกว่าครับ คำที่สี่ก็คือคำว่าขอโทษ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราควรจะพกไว้ติดตัวเสมอ ไว้ข้างๆกับคำว่าขอบคุณ โดยที่เราก็ควรที่จะนำมันออกมาใช้อยู่เสมอ โดยที่เราไม่ต้องเคอะเขินครับ ก็ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ผิด หรือจะเป็นฝ่ายที่ถูก การที่เราได้ขอโทษจากใจจริงออกไปก่อนนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอาย หรือจะเป็นเรื่องที่เสียศักดิ์ศรีอะไรเลยครับ ก็เพราะถ้าหากว่าต่างฝ่ายก็ต่างถือทิฐิไม่มีใครกล้าพอที่จะเริ่มกล่าวคำว่าขอโทษ โลกใบนี้นั้น มันก็คงจะมีแต่เรื่องที่เป็นปัญหาตามมาบานปลายใหญ่โต เป็นชนวนของความแตกหัก และก็ทำลายความรู้สึกดีๆ และมิตรภาพต่างๆ ที่เมื่อมันได้เสียไปแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะรื้อฟื้นกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมได้ ก็จึงอยากที่จะได้ขอให้ได้จำไว้ครับว่า การที่เราได้ขอโทษก่อนนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะแพ้ เพราะว่าคนที่กล้าจะขอโทษก่อนนั้น ก็คือคนที่มีความกล้าหาญมากพอ และก็เป็นผู้ที่ชนะต่างหากล่ะครับ ข้อที่ห้าก็คือคำว่าฉันทำได้ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราควรจะพูดกับตนเอง หรือเปล่าประกาศออกไปให้คนใกล้ตัวเราฟังอยู่เสมอ เพราะมันก็จะเป็นเหมือนกับกุญแจที่จะช่วยไขพาให้เราไปถึงจุดหมายที่เราได้ตั้งไว้ ก็เพราะการที่เราได้พูดว่าฉันทำได้ มันก็จะเป็นการช่วยสร้างแรงผลักดัน และก็เป็นแรงกระตุ้นให้เราเชื่อมั่นว่า เราก็สามารถจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้สำเร็จไปได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากแค่ไหนก็ตาม ก็เพราะหากว่าเราได้เริ่มต้นทำสิ่งใดด้วยความคิดที่ว่าฉันทำมันไม่ได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ยาก และก็ทำไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นคิดแล้วครับ ฉะนั้นแล้วก็อยากที่จะขอให้ได้ลองพิจารณาดูครับ ว่ามันก็จะเป็นการดีกว่าไหม ถ้าเราได้เริ่มต้นที่จะทำทุกสิ่งโดยการได้ให้กำลังใจตนเอง โดยการพูดว่าฉันทำได้ และก็ขอให้ได้คิดไว้ว่า มันก็ไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถและศักยภาพของความเป็นมนุษย์ไปได้ เมื่อเราได้คิดเช่นนี้ เราก็จะมีกำลังใจที่จะต่อสู้ฟันฝ่าให้ทุกเรื่องมันสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีกำลังใจมั่นคงในคุณงามความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ และในโอกาสต่อจากนี้ ผมก็มีเรื่องราวของนิทานธรรมะ มานำเสนอกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้กับเรื่องราวของนิทานธรรมะสะกิดใจ เมื่อเราจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ร้าย และเรื่องก็มีอยู่ว่า มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่ง ก็มีฐานะร่ำรวยมาก และไม่ว่าเขาจะทำจะประกอบธุรกิจอะไร ก็ล้วนแล้วแต่สร้างกำไรให้แก่เขาเสมอ เศรษฐีคนนี้เขาก็มีลูกทั้งหมดเจ็ดคน เป็นผู้ชายสามคน ผู้หญิงอีกสี่คน ลูกๆทุกคนในครอบครัวนั้น ก็ต่างอยู่ด้วยกันอย่างผู้มีน้ำใจอารีต่อกัน เศรษฐีคนนี้ก็เลี้ยงสัตว์ไว้หลายชนิด เช่นอูฐ โค ลา แพะ และแกะ และเมื่อมีการจำหน่ายออกไปในแต่ละครั้ง ก็จะนำรายได้มาสู่ครอบครัวของเศรษฐีเป็นจำนวนมาก ด้วยความที่เป็นผู้มั่งคั่ง เศรษฐีก็จึงต้องมีการบริหารจัดการในสิ่งที่มีอยู่อย่างรอบคอบ ก็จึงทำให้ท่านเป็นผู้ที่เรียนรู้ชีวิตอย่างผู้ที่มีปัญญาเสมอมา การที่เศรษฐีต้องอยู่กับการบริหารมาโดยตลอด ก็จึงเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่จะต้องทนกับแรงเสียดทานต่างๆ ทั้งจากการค้าขายรวมทั้งต้องเกี่ยวข้องกับการได้กำไรและก็ขาดทุนอยู่เรื่อยๆ ก็จึงทำให้ท่านได้มองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้ได้รู้จักกับการปล่อยวางได้ และเมื่อใดก็ตามที่มีเหตุการณ์เรื่องราวที่ร้ายเกิดขึ้น เศรษฐีก็จะสามารถทำใจให้รู้สึกปลงได้อยู่เสมอ และอยู่มาในวันหนึ่งก็มีคนรับใช้ได้มาแจ้งเรื่องให้ทราบว่า ท่านเศรษฐีครับ ผมมีข่าวร้ายที่จะแจ้งให้ท่านได้ทราบ คือว่าได้มีโจรมาดักปล้นโคและลาที่ท่านได้มอบหมายให้พวกผมไปเลี้ยง พวกผมได้ต่อสู้จนสุดความสามารถแล้ว แต่ไม่สามารถจะต้านทานพวกโจรได้เลยครับ ผมและเพื่อนๆก็จึงได้หนีมาแจ้งข่าวให้กับท่านได้ทราบ จึงได้ยอมปล่อยให้พวกมันต้อนโคและลาไป และเมื่อเศรษฐีได้รับฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น แทนที่ว่าจะแสดงอาการตกใจออกมาให้เห็น ก็กลับมีสีหน้าที่ปกติ ไม่ได้แสดงท่าทีใดๆ ไม่ได้หวั่นไหวกับเรื่องราวที่ได้ยิน พร้อมกับได้กล่าวอย่างคนที่รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ก็ไม่เห็นว่าจะต้องไปเสียใจอะไรมากมายเลยนี่ แล้วก็มีคนรับใช้คนที่สองที่รออยู่ เมื่อเขาได้เห็นว่าชายคนที่หนึ่งได้แจ้งข่าวให้เศรษฐีได้ทราบจบแล้ว ก็จึงได้กล่าวรายงานว่า ท่านเศรษฐีครับ ผมก็มีข่าวร้ายมาแจ้งให้ท่านทราบเช่นกัน เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ในขณะที่ผมกำลังจะต้อนฝูงแกะไปเลี้ยง ก็ได้เกิดฟ้าผ่าลงมายังฝูงแกะ ก็จึงทำให้แกะทั้งหมดตาย ส่วนผมนั้นก็รอดชีวิตมาได้ครับ ก็ไม่เห็นจะต้องเสียใจอะไร เศรษฐีได้กล่าวขึ้นอย่างหน้าตาเฉย เหมือนว่านั่นไม่ใช่ปัญหาที่จะต้องหนักใจแต่อย่างใด คนรับใช้คนที่สามก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอย เมื่อชายทั้งสองคนได้กล่าวจบลง ก็ได้รีบรายงานด้วยสีหน้าที่แฝงไว้ด้วยความกลัว แล้วก็ได้กล่าวว่า ท่านเศรษฐีครับ ในขณะที่ผมกำลังเลี้ยงอูฐอยู่ ก็ได้มีกลุ่มของพวกโจรได้บุกเข้ามาปล้นอูฐของท่านไปทั้งฝูง ตัวผมและเพื่อนๆ ก็ไม่มีกำลังความสามารถ ที่จะไปต่อกรกับพวกโจรได้เลยครับ ก็จึงได้แต่หนีกลับมาแจ้งให้ท่านได้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็หวังว่าท่านคงจะให้อภัยแก่พวกผมที่ไม่สามารถจะรักษาสมบัติของท่านไว้ได้ ก็ไม่เห็นจะต้องเสียใจอะไร เศรษฐีก็ยังคงกล่าวด้วยกิริยาท่าทางที่ก็ยังดูเป็นปกติ และเมื่อชายคนที่สามนี้ได้รายงานสถานการณ์จบลงแล้ว ชายคนที่สี่ก็ได้แต่ยืนนิ่งๆ แต่ทว่าก็มีท่าทีที่เหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่าง แต่อีกความคิดหนึ่งก็รู้สึกลำบากใจที่จะแจ้งให้ทราบ แต่เมื่อเห็นว่าเศรษฐีได้จ้องมองมาที่ตนเหมือนต้องการคำตอบ ก็จึงจำต้องกล่าวขึ้นว่า ท่านเศรษฐีครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอให้ท่านได้ทำใจดีๆนะครับ เพราะเรื่องที่ผมจะแจ้งนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และก็คงจะไม่มีใครที่จะอยากให้มันเกิดขึ้นเลย มีเรื่องอะไรก็ว่ามาไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอก เศรษฐีได้กล่าวกับคนรับใช้เพื่อให้เขาได้คลายกังวล คืออย่างนี้ครับท่าน ก่อนที่ผมจะมาถึงที่นี่ ผมอยู่ในเหตุการณ์ที่ลูกของท่านทั้งหมดกำลังนั่งกินเลี้ยงกับเพื่อนๆ แต่ในขณะที่พวกลูกๆของท่านนั้นกำลังเลี้ยงฉลองกันอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น ก็ได้ปรากฏว่าเกิดฝนตกและก็พายุกระหน่ำลงอย่างหนัก ก็ทำให้เกิดฟ้าผ่าลงมายังกลุ่มลูกๆของท่าน ก็จึงเป็นเหตุให้บุตรและธิดาของท่านทั้งหมดต้องเสียชีวิตลงในทันที เมื่อเศรษฐีได้ฟังข่าวร้ายเรื่องลูกๆจบลงแล้ว แม้ว่าตนนั้นจะมีอาการตกใจจนแทบช็อก จิตได้วูบไหลไปตามอารมณ์มากกว่าทุกเรื่องที่ได้รับรู้ แต่ทว่าพอได้ตั้งสติได้ ท่านก็กลับได้วางใจให้สงบนิ่งได้ ในขณะต่อมานั้น ก็ประหนึ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่สามารถจะรับมือได้ ครั้นเมื่อคนรับใช้ทั้งสี่เห็นว่าเศรษฐีไม่แสดงอาการสะทกสะท้านต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เกิดความสงสัยว่าทำไมท่านจึงทำใจได้กับเรื่องร้ายๆ ไม่ว่าจะร้ายแรงเพียงใดที่ได้เข้ามากระทบแล้ว เหตุใดท่านจึงได้นิ่งเฉยได้ เศรษฐีก็จึงกล่าวเหมือนคนที่รู้จักวางใจเป็น ว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ความจริงที่ฟ้องให้รับรู้อยู่เสมอ ก็คือเราเกิดมาเพียงตัวเปล่าเท่านั้น ก็ไม่เห็นว่าจะมีสิ่งใดที่ได้ติดตัวเรามาเลย แม้เกิดมาแล้ว พวกเราก็พากันแสวงหาสิ่งต่างๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้ มากบ้าง น้อยบ้าง ก็ตามกำลังและสติปัญญาของแต่ละคน แต่ทว่าสุดท้ายแล้วนั้น ก็ไม่เห็นว่าจะมีใคร ที่จะสามารถนำสิ่งของที่หามาได้นั้น ติดตัวไปได้แม้แต่เพียงคนเดียว ดังนั้นแล้วในเมื่อใดก็ตามที่เหตุการณ์ที่มันร้ายได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่ากับคนอื่นหรือกับเราก็ตาม ตัวของเราเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องให้เป็นไปอย่างที่ต้องการได้ทั้งหมด นอกจากการเรียนรู้ที่จะยอมรับและก็ทำเพื่อความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เราต้องยึดหรือจะต้องเป็นทุกข์ไปกับมันครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง หก วิธีปล่อยวางที่ยิ่งปล่อยใจก็จะยิ่งแข็งแกร่ง ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่าน ก็คงจะเคยได้ยินกับคำว่าปล่อยวางกันมาบ้างไม่น้อย แต่ทว่าก็มีน้อยคนนัก ที่จะเข้าใจความหมายของมันจริงๆและก็มีน้อยคนนักที่จะสามารถทำได้ แล้วถ้าถามว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นการปล่อยวางนี้ แล้วถ้าจะถามว่าการปล่อยวางแบบฆราวาสปุถุชนคนธรรมดาเช่นเราท่านนี้ คืออะไร ควรที่จะเป็นแบบไหนอย่างไรกันแน่ การปล่อยวางนั้นก็คือการต้องละทิ้งทุกอย่างแล้วก็หนีไปอยู่คนเดียวในที่ที่ไม่มีใครรู้จักอย่างนั้นใช่ไหม การปล่อยวางที่แท้จริงนี้คืออะไรกันแน่ และสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้หากอยากที่จะปล่อยวางนั้นก็มีอยู่ด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ การรู้จักกับการปล่อยวางในวิธีที่หนึ่ง ก็คืออย่าได้คิดที่จะแก้แค้น ก็เพราะว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือการทำชีวิตของเราให้ดีให้มีความสุขให้ประสบความสำเร็จในชีวิต หากว่าเรานั้นมัวแต่คิดแก้แค้นในวันวันหนึ่งเราก็จะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำในสิ่งที่ดีเลย ก็เพราะว่าเรามัวแต่จะคิดว่าจะทำอย่างไรให้คนที่เราแค้น ไม่มีความสงบสุข นั่นก็จึงแสดงให้เห็นได้ว่าเราไม่ได้คิดถึงตัวของเราเอง ดังคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักฟิสิกส์และนักปรัชญาชื่อก้องโลก ที่ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า คุณไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้เมื่อคุณหมกมุ่นอยู่กับความคิดและความรู้สึกในด้านลบ วิธีที่สอง ก็คือปล่อยวางความโกรธ เมื่อมีความรักและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ความโกรธนั้นก็เป็นอารมณ์ที่แสดงออกมาในทางลบ และหากว่าเราสามารถจะปล่อยวางความโกรธลงได้ ชีวิตของเราก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆ ก็ให้ลองพิจารณาดูให้ดีครับ ก็ไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะไปโกรธ ความโกรธนั้นก็จะทำให้เรามีความร้อนอยู่ภายใน และเมื่อได้เกิดความโกรธขึ้นแล้วนี้ ก็ไม่อาจที่จะหาความสุขได้ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องอะไรกันที่เราจะต้องทำตัวเองให้ไม่มีความสุขล่ะครับ วิธีที่สามก็คือการหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา การได้สวดมนต์แผ่เมตตานี่แหละครับ นอกจากจะได้อานิสงส์แรงกล้าแล้ว ก็ยังทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงขึ้น เป็นผู้ที่มีสติปัญญา อะไรที่มันเป็นปัญหาเราก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยสติ ในทางที่มันถูกที่มันควร ที่ถูกต้องตรงธรรมครับ วิธีการที่สี่ก็คือการหาความสุขจากสิ่งรอบตัว และหากจะกล่าวถึงการแสวงหาความสุขนั้น เราก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับที่จะต้องออกเดินทางไกลไปหาที่ไหน ก็เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นก็ไม่ได้อยู่ไกลตัวของเราเลย หากว่าเราลองเปิดใจดูปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดถืออยู่ เราก็จะสามารถค้นพบได้ว่าอะไรอะไรก็ล้วนสามารถเป็นความสุขได้ทั้งนั้น ก็อย่างเช่นการที่เราได้ทำงานเป็นงานที่เรารัก การที่เราได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย การที่เราได้ไปเที่ยวกับครอบครัว การที่เราสามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้แม้ว่าเรื่องนั้นดูจะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆ เพียงเท่านี้จิตใจของเรานั้นก็จะเบิกบานแล้วครับ วิธีที่ห้าก็คือการมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็คืออย่าไปเก็บทุกเรื่องในชีวิตมาคิด ก็เพราะว่าหากท่านใดที่เป็นอย่างนั้นแล้ว สมองของเรานี่แหละครับ ที่จะไม่ได้รับการพักผ่อน ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้คิดเอาไว้เลยว่า ชีวิตของเรานั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแบกรับทุกอย่างเอาไว้ เรื่องบางเรื่องนั้นหากสามารถจะปล่อยวางมันได้ก็ขอให้ปล่อยให้วางมันลงเถอะครับ อย่าได้ไปแบกเอาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมาเป็นภาระรกสมองครับ วิธีที่หก เลิกเอาเรื่องของคนอื่นมาคิด และก็เลิกบงการชีวิตของคนอื่น และเมื่อพูดถึงเรื่องการคิดแทนคนอื่นนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะเราไม่สามารถจะไปคิดแทนใครได้ และก็ธรรมชาติของคนเรานี้เราจะไปบังคับให้ใครนั้นเขามีความคิดที่เหมือนกับเรา ต้องคิดแบบเรานั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ ต่างคนก็ต่างจิตต่างใจต่างที่มา เราจึงไม่สามารถไปบังคับให้ใครมาทำตามใจเราได้หรอกครับ ฉะนั้นในเวลาที่เห็นว่าใครทำอะไรที่ไม่ถูกใจเรา คนนั้นทำไมไม่ทำแบบนั้นคนนี้ทำไมจึงไม่ทำเช่นนี้ และไม่ว่าสิ่งที่เขาได้ทำได้คิดทัศนคติของใครจะเป็นแบบไหนนั้น มันก็เป็นสิ่งที่สุดวิสัยที่เราจะสามารถไปควบคุมได้ จะถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไร ก็ขอให้ได้ปลงได้ปล่อยวางครับ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฝึกเป็นผู้ที่รู้จักกับการปล่อยวาง ก็เพราะว่าการปล่อยวางนั้นก็คือคุณสมบัติของผู้ที่มีความแข็งแกร่งครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถจะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ